สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ มีอาหารเช้าอยู่ สาม ชนิดครับ ที่ไม่ควรกินในตอนเช้า มีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ อย่างที่ทราบกันดีครับ อาหารเช้าเนี่ยถือได้ว่าเป็นอาหารมื้อสำคัญ เพราะว่าจะช่วยกระตุ้นให้สมองทำงานครับ เติมพลังงานให้กับร่างกายพร้อมลุยกับกิจกรรมระหว่างวัน แต่ว่าเมนูอาหารบางประเภทที่เราซื้อมารับประทานเนี่ย อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราในระยะยาวได้ครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เรามักจะซื้ออาหารหรือว่ารับประทานอาหารที่รับประทานง่ายนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ง่าย เนื่องด้วยเวลาอันจำกัด แต่รู้หรือไม่ว่าอาหารสำหรับมื้อเช้าบางประเภทนะครับ ที่เราซื้อมารับประทานเป็นประจำเนี่ย ก็มักจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราในระยะยาว จะมีอาหารอะไรบ้างนะครับ ที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ หรือรับประทานให้น้อยที่สุดเนี่ย ไปดูกันครับ อาหารอย่างแรกเลยก็คือข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ เมนูอาหารเช้าอีกอย่างที่ขาดไม่ได้สำหรับบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนวัยทำงานก็มักจะชอบรับประทานกันเป็นอาหารเช้าครับ เพราะว่าสะดวกหาซื้อง่ายแล้วก็อิ่มท้องได้นานจนถึงมื้อเที่ยง การรับประทานข้าวเหนียวหมูปิ้งในบางครั้งนะครับ ก็อาจจะไม่เกิดปัญหาครับ แต่การรับประทานแบบทุกเช้าเป็นประจำเนี่ยก็คงไม่ดีกับร่างกายสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอาหารนั้นนะครับจะมีแคลอรี่สูง แล้วก็ยังมีสารก่อมะเร็งจากการปิ้งย่างอีกด้วย ดังนั้นจึงไม่ควรจะรับประทานบ่อยจนเกินไปนะครับ อาหารชนิดที่สองนะครับที่ควรหลีกเลี่ยงนั่นก็คือปาท่องโก๋ครับสำหรับปาท่องโก๋นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอาหารเช้าคู่ใจของใครหลายๆคนครับเพราะว่าบางคนนะครับไม่ชอบรับประทานอะไรหนักๆในมื้อเช้า แต่ปาท่องโก๋เนี่ยนะครับผมก็คือแป้งที่ทอดนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยน้ำมันครับและพลังงานในปาท่องโก๋นะครับก็ได้มาจากไขมันที่เป็นน้ำมันในการทอดนั่นเองครับ และท่านทราบหรือไม่ครับว่าการกินปาท่องโก๋เป็นประจำทุกเช้าเนี่ยจะทำให้เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานได้เช่นกันครับ เพราะว่าปาท่องโก๋นะครับผมทำมาจากแป้งแล้วจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลภายใน สาม นาทีหลังจากที่รับประทานเข้าไปครับ แล้วก็ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็ว แล้วก็ผ่านไป สามสิบ นาทีเนี่ยจะทำให้ร่างกายมีอารมณ์หงุดหงิดเหนื่อยง่ายไม่สดชื่นครับ อาหารชนิดที่สามที่ไม่แนะนำให้รับประทานตอนเช้า นั่นก็คืออาหารกึ่งสำเร็จรูปครับ เป็นที่รู้กันดีครับว่าอาหารกึ่งสำเร็จรูปนั้นนะครับ แม้ว่าจะมีรสชาติอร่อยที่หลายคนชื่นชอบแล้วครับ แล้วก็ทำได้ง่ายใช้เวลาไม่นานครับ แต่ไม่เหมาะมากๆนะครับสำหรับนำมาเป็นอาหารเช้าหรือว่ากินบ่อยๆครับ เราควรจะเติมพลังงานในเช้าวันใหม่ด้วยอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีครับ อาหารที่ทำสดใหม่ไม่ใช่อาหารกึ่งสำเร็จรูปที่ผ่านกรรมวิธีต่างๆมากมาย มีผงชูรสเป็นส่วนผสมจำนวนมากแบบอาหารกึ่งสำเร็จรูปครับ เราควรหันมาใส่ใจอาหารมื้อเช้ากันให้มากขึ้นครับ อาจจะตื่นนอนเร็วขึ้นสักหน่อยครับ เพื่อให้มีเวลาเพิ่มมากขึ้นในการเตรียมอาหารเช้าที่ดีก่อนเริ่มต้นวันใหม่นะครับแล้วก็เลือกรับสิ่งดีๆให้กับร่างกายเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆ แนะนำอาหารเช้าที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่นะครับ อย่างเช่นต้มเลือดหมูโจ๊กข้าวต้มแซนด์วิชใส่ผักนะครับ หรือกับข้าวง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวกับแกงจืดผัดผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับนะครับ หรือว่าเป็นเมนูอื่นๆที่ท่านชื่นชอบ เท่านี้ก็อิ่มอร่อยไม่ทำลายสุขภาพแล้วครับ ก่อนจากกันนะครับ บอกกันหน่อยครับว่าท่านชอบรับประทานอะไรเป็นมื้อเช้านะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ครับ อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ